สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รวยเผ็ดยกสวน ราศีไหน หมอลักษณ์ฟันธง คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงจากหมอดูชื่อดังของเมืองไทยค่ะ นั่นก็คืออาจารย์ลักษณ์ราชสีห์นะคะ ซึ่งได้มาเปิดดวงว่ามีเพียงหนึ่งราศีนี้เท่านั้นนะคะ ที่โชคช่วยรวยทรัพย์ ในช่วงระหว่างเวลาที่ฟ้าเปิดอย่างนี้ ยิ่งเปลี่ยนจะยิ่งปังนะคะ อาจารย์ลักษณ์ราชสีห์หรือว่าที่เรารู้จักกันดีว่าคือหมอลักษณ์ฟันธง หมอดูชื่อดังของเมืองไทย ได้ระบุเอาไว้ว่าท่านที่เกิดในราศีกุม หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม ในช่วงนี้มีเกณฑ์ว่าโชคช่วยรวยทรัพย์ด้วยนะคะ โชคช่วยในที่นี้แปลว่าจะเกิดโอกาสดีๆ ที่เป็นช่องทางในการประกอบกิจการ ลงมือเปลี่ยนแปลง หมายถึงว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีกุม ถ้าเปลี่ยนงานก็ดีขึ้น ย้ายงานก็ดีขึ้น ทำงานด้วยความตั้งอกตั้งใจที่ดี ก็จะดียิ่งขึ้นค่ะ มีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมานี้ จนไปถึงวันที่ สอง ธันวาคม ปลายปีนี้กันเลยทีเดียวนะคะ เด่นชัดในเรื่องของรวยทรัพย์ คำว่ารวยทรัพย์นี้ อาจารย์ลักษณ์ได้แปลว่าเป็นการทำมาค้าขึ้น ขอให้ท่านที่เกิดในลัคนาราศีกุม ทั้งโชคช่วย และก็รวยทรัพย์ จากการงานและอาชีพ ที่โอกาสฟ้าเปิดอย่างนี้ ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่าน จงเลิกป่วยใจ เริ่มต้นเปิดดวงชะตา ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป แล้วท่านที่เกิดในลัคนาราศีกุมทุกท่าน จะประสบความสำเร็จดังใจหมายได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เมื่อหมอลักษณ์ได้มาฟันธงอย่างนี้แล้ว ชาวลัคนาราศีกุมมีกำลังใจขึ้นมาแล้วนะคะ อย่าปล่อยให้ช่วงโอกาสที่ ฟ้าเปิดดวงดีอย่างนี้ ให้มันเสียโอกาสไปนะคะ รีบฉกฉวยโอกาสในครั้งนี้ จงเร่งทำกิจการทำมาค้าขาย หรือว่าทำกิจการงานที่เราทำอยู่ให้ประสบความสำเร็จปังๆ เพราะช่วงนี้ดวงท่านเปิดโชคท่านช่วยแล้วค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวง ราศีที่รวยเผ็ดยกสวน หมอลักษณ์ฟันธงนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ